สวัสดีน้องพิซซ่า
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำตาลนะพี่จำแม่นเลย
สวัสดี
เพราะว่านี่เป็นนักบินหญิงกองทัพอากาศรุ่นแรกอ่าตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ฝูง 601 ค่ะ กองบิน 6 ค่ะขับ
อ๋อ 430 มาเคยเจออยู่บ่อยๆ
430 ใช่ค่ะ
น้องน้ำตาลล่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นนายทหารยุทธการอยู่กองบิน 6 ค่ะ แล้วก็ทำการบินกับ 430 เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ โอ้ตอนนี้ชั่วโมงทำชั่วโมงได้เยอะยัง
พันกว่าชั่วโมงแล้วค่ะ
โอ้ นะ แล้วชีวิตชีวิตหลังจากแบบพอมาได้ลงลงหน้าที่แล้วเนี่ยเป็นไงบ้างเหมือนอย่างที่เราคาดคิดไหม
สนุกกว่าที่คิดนะคะ เพราะว่าคิดว่ากองทัพเนี่ยมีภารกิจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้ได้ทำค่ะ
อ่าแล้วน้ำตาลล่ะ
ก็สนุกกว่าที่คิดว่าไว้มากเลยค่ะ เพราะว่ากองทัพอย่างที่พี่ซ่าบอกค่ะว่าเราได้ทำหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนตลอดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ดีเลยดีเลยคิดถึงคิดถึงนะ
ค่ะ
ที่หมู่เขาแมนอยู่.